Isuzu D-Max X-Series Hi-lander 4 ประตู เครื่องยนต์ 1.9 ddi bluepower มาตรฐาน Euro 5 รหัสเครื่องยนต์ RZ4E-TC ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า ความจุน้ำมันเครื่องยนต์และน้ำมันเกียร์ใช้กี่ลิตร ไม่เปลี่ยนไส้กรองใช้น้ำมันเครื่อง 6.4 ลิตร เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองใช้น้ำมันเครื่อง 6.6 ลิตร ความจุน้ำมันเกียร์ใช้กี่ลิตร ความจุน้ำมันเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ใช้ 7.9 ลิตร ความจุน้ำมันเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ใช้ 2.8 ลิตร ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง ร้อยแปด-พันเก้า Channel